มาแข่งเที่ยว10เที่ยวสุดท้ายอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ นิวเคลียร์เป็นตัวนำอัลฟาเพเป็นตัวที่สองซิฟตี้เคที่สาม เพชรนำโชคที่สี่ทอพรัตที่ห้าต่อไปเป็นบินดิงโก้ และมาหา นี้โค้งป้ายสามนิวเคลียร์เป็นตัวนำมาหาเป็นตัวที่สองอัลฟาเพที่สามเพชรนำโชคที่สี่ฟิฟตี้เคที่ห้า ต่อไปเป็นเบนดิงโก้
มาหาแล้ว
โค้งไปสองออกทางตรง นิวเคลียร์เป็นตัวนำมาหาเป็นตัวที่สอง อัลฟาเพที่สามวันนี้มาหาเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว นี่อัลฟานี่อะมาหาเป็นตัวนำ นี่มาหาเป็นตัวนำเป็นดิงโก้ที่สอง นี่มาหาเป็นตัวนำเป็นดิงโก้ที่สองคุณยายที่สาม